สร้างฝันเพื่อสันติสุข
พอไอ้นี่มันยังไม่เกิด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขค่ะ รายการที่นำเสนอเรื่องราววิถีชีวิตที่เป็นอัตลักษณ์ของผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ดินแดนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และผู้คนที่นั่นก็อยู่รวมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น เกษตรกรส่วนใหญ่ในพื้นที่จะปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างปาล์มน้ำมันและยางพาราค่ะ ซึ่งเป็นการทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยว แต่เมื่อพวกเขาต้องประสบปัญหากับโรคพืช หรือผลผลิตที่มีราคาที่ตกต่ำแล้ว ก็จะทำให้พวกเขานั้นขาดทุน จึงทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ พยายามเข้ามาดำเนินการช่วยเหลือพวกเขาในการทำการเกษตรแบบอัจฉริยะค่ะ โดยเริ่มจากการส่งเสริมให้กับผู้ที่มีใจรักในการทำการเกษตร รวมกลุ่มกันที่มีชื่อว่า Young Smart Farmer ค่ะ และในวันนี้ค่ะ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการบริหารจัดการของกลุ่ม Young Smart Farmer ที่ตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีค่ะ
แต่ว่านี่หลกครบมันหลกเขียวมันยังไม่นานเท่าไรแต่พอหลกซุกมันจะมาหลกซุกหายผลมาเล็ดมันแล้วจกส้มโอแล้วคือซ้อนเป็นดอกอยู่เลย ไม่มีปัญหา
คือจะคัดเลือกเกษตรกรเนี่ยค่ะที่อายุก็คือตั้งแต่ 17 ถึง 45 ปีนะคะที่เป็นใจรักทางด้านการเกษตรไม่จำกัดเพศนะคะว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือยังไงนะคะก็คือมีความกล้าแสดงออกนะคะแล้วก็มีความเชี่ยวชาญแต่บางทีถ้าเหมือนเขาขาดความรู้ขาดประสบการณ์เนี่ยทางเราเนี่ยจะมี การพัฒนาเขาด้วยค่ะยัง Smart Farmer ของป่าไร่ตอนนี้มี4รายค่ะลักษณะแบบเป็นแบบพืชผักแล้วก็ปลูก ไรนาสวนผสมเขามีจุดเริ่มต้นจากที่ว่าเขาเริ่มลองทำการเกษตรแบบผสมผสานลองทดลองเองแค่3งานนะคะเมื่อปี57แล้วก็ทางสำนักงานเกษตรเนี่ยได้เข้าไปดูนะคะเข้าไปก็คือจะดูลักษณะแปลงว่าแปลงเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็แนะนำว่าต้องปลูกอะไรเพิ่มต้องจัดการสวนยังไง
มันมีแล้วมันมีมังเริ่มลบมาหลาพออยู่นั้นมันก็จะลบมาแต่ว่าใบสวยอะไรนี่ พอมะพร้าวก็รู้สึกว่าเริ่มติดโรคเลยจากแต่ก่อนไม่เป็นโรคไม่ติดนั่นเล่นติดโรคจังเลยมะพร้าวเขา
ตอนนั้นเดี๋ยวนี้นั้นจะติดต่อของกรมวิชาการให้มาตรวจเรื่องรับรองของเกษตร
ลองเลย
นะคะ
คือเรียนมาด้านเกษตรโดยตรงแล้วก็คุณพ่อเสียกลับมาทางการเกษตรแทนพ่อผมก็กลับมาเมื่อก่อนจะเลี้ยง สัตว์โดยการคือเลี้ยงโค พอเลี้ยงโคเสร็จก็พูดกับแฟนว่าลองมาทำแบบเกษตรผสมผสานเพราะว่าถ้าว่ายางพาราอย่างเดียวเพราะว่าช่วงฝนตก ช่วงฤดูผลัดใบเราก็ไม่มีรายได้ดังนั้นเราทำยังไงถึงให้ต้องให้ได้มีรายได้เสริมขึ้นมาก็เลยทดลองทำแบบเกษตรผสมผสาน โดยใช้เนื้อที่3งานทดลองปลูกลองผิดลองถูกใน แปลงอันนั้นแล้วก็รู้จักแล้วก็รู้วิธีการแก้ปัญหาด้วยตัวเองก็ทำมาแล้วก็รู้สึกว่าตอบโจทย์ช่วยเราได้หลายอย่าง แทนยางพาราได้ ก็ในนี้คือทำแบบผสมผสานก็ปลูกหลายอย่างครับผมมีกล้วยทุเรียนมะพร้าวน้ำหอมมีส้มโอ ฝรั่งพันกิมจูแล้วก็มีไอ ชมพู่ทับทิมจันทร์ครับผมแล้วก็เลี้ยงปลาเนี่ย
จากความคิดริเริ่มในการทำแปลงเกษตรผสมผสานในปี 2560 ที่ได้มีการทดลองการปลูกพืชแบบผสมผสานบนพื้นที่ 3 งาน โดยมีการปลูกทุเรียน ชมพู่ มะพร้าว และพืชผักต่างๆ และเมื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงของแปลงเกษตรผสมผสานดังกล่าว ในปี 2561 ก็คิดที่จะขยายพื้นที่ปลูกโดยทำการปรับพื้นที่ เพื่อทำแปลงเกษตรผสมผสานเพิ่มอีก 3 ไร่ 3 งาน โดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี เข้ามาสนับสนุนปัจจัยด้านการผลิตตามโครงการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรในจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งวางระบบน้ำในแปลงเกษตรผสมผสาน จากนั้นก็ได้มีการวางผังการปลูกพืช เพื่อให้สามารถใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเน้นการเกื้อกูลกันของพืชแต่ละชนิด และการบริหารจัดการภายในแปลงเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ก็ตอนนี้ก็แปลงแรก3งานก็คือให้ผลผลิตผมก็เลยปี60ก็ ขยายมาเป็น3ไร่ จาก3ไร่นะก็ทำปี60พอเข้าปี61ทางเกษตรมาเห็นว่าผมทำ ก็มีโครงการของงบชายแดนใต้เข้ามาสนับสนุนต่อยอดมาผมก็ทำมาเรื่อยก็รู้สึกว่า คือชื่นชอบแล้วก็มีใจรักในอาชีพเกษตรก็เลยต้อง ปรึกษาแม่ว่าขออีกสักแปลงเพราะแม่เห็นผมทำแกก็ ไม่ไปเสร็จอนุญาต ขอโค่นอีก1แปลงก็คือ1ไร่3งานเพราะผมดูแล้วว่า ยางพาราเมื่อก่อนดินแถวนี้ทั้ง2 3มันเป็นดินนาแล้วก็มาไถปลูกยกร่องปลูกยางผมดูแล้วว่ามันไม่คุ้มกันแต่ละปีไม่คุ้มค่าปุ๋ยไม่คุ้มค่าแรงของเรา เรามาทำแบบเกษตรผสมสามารถอย่างน้อย เรามีรายได้ไม่ต้องเยอะผมว่า ก็ให้ได้คือว่าเลี้ยงครอบครัวอยู่ได้ก็พอแล้ว แต่ว่ากลับใดวันใดวันหนึ่งถ้าว่าผลผลิตผมออกมาเยอะเหมือนทุเรียนผมให้ผลผลิตพระน้ำหอมผมให้ผลผลิตมาก็ผมว่าต่อไปรายได้ผมก็คงต่อเดือนก็คงน่าจะเพิ่มขึ้น ไม่ แต่ทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วเอาปุ๋ยคอกอะไรมาใช้
มันทำแล้วเขารู้สึกดีเขาประทับใจเขาชอบในการทำเกษตรผสมผสานก็เลยขยายพื้นที่ปลูกไปอีก3ไร่ ค่ะตอนนี้เป็นเกษตรผสมผสานเลยมันดีขึ้นเนื่องจากว่าเขาได้มีวางแผนการปลูกอะค่ะจะมีรายได้ทั้งรายวันรายสัปดาห์รายเดือนแล้วก็รายปีขึ้นมานะคะแต่ถ้าสมมุติว่าทำพืชเชิงเดี่ยวยางพาราอย่างเดียวเนี่ย ก็จะได้เฉพาะ ประมาณ 6-7 เดือนที่ได้รายได้ปกติถ้าหน้าฝนเนี่ยก็คืองดกรีดเลยนะคะแล้วก็ช่วงที่ยางผลัดใบเราก็งดกรีดช่วงนั้นคือเกษตรกรจะไม่มีรายได้ถ้าสมมติว่ามาทำพวกเกษตรผสมผสานไร่นาสวนผสมเนี่ยเขาจะสามารถ จัดระบบฟาร์มของเขาได้ว่าเขาจะให้พืชออกรายวันรายเดือนรายปีได้หมดเลยค่ะเขาสามารถมีรายได้ตลอด
ตรงนี้มันเป็นทางผ่านอยู่ด้วย บางทีเขาก็มาซื้อบางทีก็คนมาปลูกผักบางคือมันไม่ใช่ว่าคือคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาดูแล้ว เขารู้ดีว่าของกถาวุฒิตรงนี้ มันเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ว่า เรื่องเน้นเรื่องเกษตรอินทรีย์
คุณผู้ชมครับ แปลงเกษตรผสมผสานของคุณคทาวุฒิเรียกได้ว่าเป็นแปลงเกษตรผสมผสานที่เน้นการวางแผนการปลูกพืชที่สร้างรายได้ ทั้งรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือนและรายปีทำให้ตลอดทั้งปีครอบครัวของคุณคทาวุฒินั้น มีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งการทำการเกษตรจะเป็นการทำการเกษตรแบบครัวเรือน ที่อาศัยแรงงานของสมาชิกในครอบครัวเป็นหลักครับเน้นการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ และปฏิบัติตามแนวคิดตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ามาปรับใช้ในพื้นที่ เพื่อให้สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายให้ต่ำที่สุด ในขณะที่จะต้องมีรายได้เข้าสู่ครอบครัวตลอดทั้งปี ซึ่งจะต้องมีการจัดการและการบริหารผลผลิตแต่ละชนิด ให้มีความเชื่อมโยงกับความต้องการของตลาดนั่นเองครับ
เริ่มแรกคือผมเป็นการทดลองมันก็มีปัญหาเยอะก็มีแมลงพวกแมลง เพราะไอ้ปัญหาสำคัญในการปลูกพืชคือแมลง เพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีเราไม่ได้ใช้อะไรคือปัญหาที่สุดคือแมลง ก็คือต้องอยู่กับนายได้แล้วก็ต้องปรับตัวคือโดยใช้กาวดักเหนียว
ผังฟาร์มเราดีเราสามารถที่จัดการเรื่องการปลูกพืชเรื่องศัตรูพืชเราสามารถจัดการได้แรกเริ่มเมื่อตอนที่มี3งานก็คือผลผลิตก็คือจะขายในหมู่บ้านนะคะเนื่องจากว่า3งานเนี่ยพื้นที่ปลูกของเขาไม่ได้อยู่ติดถนนนะคะแล้วก็พอมาขยายแปลงนี้ มันจะได้เครือข่ายจากการไปฝึกอบรมของเกษตรกรนะคะของ Young Smart Farmer ซึ่งเขาไปอบรมเนี่ยเขาสามารถสร้างเครือข่ายของเขาได้เขาสามารถรู้จัก Young Smart Farmer ที่ เป็นเจ้าของกิจการอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มีเครือข่ายในการขายสินค้าของเขาว่า Young Smart Farmer ของแต่ละคนเนี่ยเขาต้องการสินค้าแบบไหนนะคะแล้วบางทีเหมือนพี่วุฒิเนี่ยเป็นผู้ผลิตเขาสามารถผลิตให้ได้ตามความต้องการของเครือข่ายของเขาได้ค่ะอันนี้เรื่องตลาดก็ไม่มีปัญหาการสร้างเครือข่ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะเพราะบางทีเหมือนบางเรื่องบางอย่างเราไม่รู้แต่เครือข่ายเรารู้นะคะมันสามารถเชื่อมโยงกันได้ทั้งด้านเรื่องโรคพืชเรื่องการจัดการผังฟาร์มเรื่องการตลาดเนี่ยเครือข่ายของเราเนี่ยสามารถช่วยเราได้ใช้ค่ะกล้วยเส้นของนาวาตีค่ะแล้วก็จากกล้วยเส้นของนาวาตีเนี่ย ในของกล้วยเส้นนาวาตีเนี่ยเขาจะพัฒนาเหมือนเขาจะเอาพืชที่ว่าผ่านมาตรฐาน นะคะซึ่งของพี่วุฒิเนี่ยเขาก็สามารถที่จะพัฒนาเป็น ผ่านมาตรฐาน GAP ได้ของกล้วยน้ำว้าค่ะกล้วยหอมทองก็มี GAP แล้วค่ะ
เป็นระบบน้ำซึมใต้ดินครับผม ตาน้ำใต้ดิน ไม่ขาดครับผมเพราะว่านี่ผมขุดไว้ประมาณสัก4 เมตรคือเท่ากับระดับน้ำบ่อใหญ่ด้านนู้นเริ่มแรกในปี61ทางเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ลานส่งผมไปเป็นอบรม Young Smart Farmer ก็ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ Young Smart Farmer เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการตลาด การขายออนไลน์คือแล้วก็อย่างที่สำคัญคือ เชื่อมเครือข่ายตลาด ที่ได้จากนั้นก็พาไปดูงานของที่เขาพัฒนาแล้ว แล้วก็ไปคุยกับคือคนที่เขาชำนาญแล้วก็เราก็ไปศึกษาแล้วก็กลับมา ไอพัฒนา ด้านการเกษตรของตัวเองครับผมจะวางแผนว่าตรงนี้จะปลูกอะไร ในระหว่างกลางกล้วยจะปลูกอะไรแล้วก็จุดไหนที่เราจะสามารถปลูกพืชอายุสั้นได้ คือพอเริ่มทำเริ่มแรกจากการทดลองแล้วก็มา3 ไร่แล้วก็มานี้คือมันจะอยู่ในแผนจะวางแผนหมดทุกอย่างเลยครับผมที่เราต้องจัดวางพื้นที่ก็คือหนึ่ง ถ้าเรา ปลูกผสมบางทีว่าพืชอายุสั้นกับยาวมาปลูกบางที พืชอายุสั้น บางพืชมันจะ ชอบแสงแดดเยอะถ้าเราปลูกผสมกันบางทีเพื่อเรายาวอย่างเช่นกล้วยมันจะบังแสงมันไม่เจริญเติบโตดังนั้นเราต้องแบ่งเป็นโซนว่าโซนไหนเป็นพืชอายุยาวอย่างเช่นกล้วยโซนไหนเป็นพืชอายุสั้นผักสวนครัวอะไรแบบนี้คือมันจะได้รับแสงการเจริญเติบโตมันจะดีกว่าครับผมง่ายต่อการเก็บเกี่ยวและการดูแลรักษามันก็ง่ายกว่าครับผมคือของผมก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นระบบก็คือการน้ำก็คือสปริงเกอร์มั่งแล้วก็อีกอย่างนึงคือใช้ แรงงานตัวเองรถสายยาง คือที่ผมไม่ใช้ สปริงเกอร์หมดเพราะว่าหนึ่งผมอยากให้คนในครอบครัวมาช่วยผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่ว่าเชื่อมความสัมพันธ์กันภายในครอบครัวมีลูกมีน้องสาวมีน้องๆมาช่วยกันทำผมว่ามันเป็นความอบอุ่นแบบหนึ่งอันดับแรกผลผลิตที่ของผมยึดหลักคือเลี้ยงครอบครัวก่อน เหลือจากนั้นก็คือขายเพราะเป็นรายได้เสริม คือพ่อค้าเข้ามาเอาเองที่สวนแล้วก็ผมไปส่งตามตลาดนัดเหมือนอย่างเช่นกล้วยถ้ามีสัก5 เครือ 6 เครือไปส่งในตลาดนัด ถ้ามีเยอะทางก้ามาลัย ไอ้ที่เขาแปรรูปกล้วยก็จะโทรมาว่ามีกล้วยไหมแล้วผมพาไปส่งเป็นคือคันรถกระบะ
สำนักงานเกษตรส่งเสริมด้านพันธุ์พืชก่อน แล้วก็ พอเราเห็นเราปลูก ทำต่อเนื่อง เขาก็มีโครงการเข้ามาให้ค่ะ โครงการของ ชายแดนใต้อะค่ะ เป็นเกษตรผสมผสานค่ะ ส่วนมากจะเป็นกล้วยอะค่ะ ช่วงนี้ก็ส่ง นาวาตรีที่นาประดู่กับแม่ค้าขายกล้วยทอดนะคะนอกจากการกรีดยางนะคะ กล้วยก็คือเป็นรายได้หลัก
คุณผู้ชมคะจากการทำการเกษตรแบบผสมผสานของคุณคทาวุฒิอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้เกิดการสร้างอาชีพอย่างมั่นคงและยั่งยืนและสร้างรายได้จากผลผลิตรวมไปถึงการลดต้นทุนในครัวเรือนอีกด้วยค่ะและในปัจจุบันค่ะคุณคทาวุฒินั้นสามารถขยายพื้นที่ในการทำการเกษตรแบบผสมผสานได้ถึง1ไร่2งานค่ะโดยเขาได้นำมาปลูกเป็นกล้วยน้ำว้าสลับกับพืชผักสวนครัวค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มการหมุนเวียนและตัดวงจรในเรื่องของโรคศัตรูพืชค่ะซึ่งถือว่าเป็นการทำการเกษตรแบบอัจฉริยะซึ่งยึดหลักทางธรรมชาติสร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศให้เหมาะสมกับพื้นที่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังเป็นการต่อยอดให้เกษตรกรรุ่นใหม่ได้กล้าคิดกล้าทำอย่างสร้างสรรค์ค่ะ
เนื่องจากว่าตรงนี้จะทำเป็นเหมือนกับศูนย์บ่มเพาะของยางสมาร์ทของอำเภอนะคะจะเป็นแปลงเกษตรผสมผสานต้นแบบระดับอำเภอนะคะเพื่อที่จะให้ผู้คนที่สนใจเนี่ยมาศึกษาดูงานที่นี่นะคะสามารถศึกษาได้ทั้งเรื่องระบบสวนการวางผังแปลงการวางระบบน้ำรวมถึงการเชื่อมโยงเครือข่ายแล้วก็เรื่องของการตลาดนะคะรวมถึงการแปรรูปนะคะซึ่งที่นี่อันนี้คิดว่าน่าจะครบวงจรก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะก็คือ แปลงนี้คือเปิดกว้างใครไปมาผ่านไปมาเนี่ยสามารถแวะได้แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่ว่าไม่รู้จักอยากรู้จักอยากเข้ามาสัมผัสแต่ไม่กล้าเข้าไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะพามาลงแปลง
คุณผู้ชมครับในพื้นที่1ไร่2งานซึ่งเป็นแปลงขยายนี้ได้มีการต่อยอดจากแปลงที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ลานโดยมีการปลูกกล้วยน้ำว้าและพืชผักสวนครัวต่างๆสลับหมุนเวียนเพื่อป้องกันและตัดวงจรศัตรูพืชอีกทั้งในพื้นที่แปลงเกษตรผสมผสานแห่งนี้คุณคทาวุฒิได้มีการเปิดร้านจำหน่ายและแปรรูปผลผลิตและยังเปิดเป็นพื้นที่เรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจให้เข้ามาศึกษาวิธีการทำการเกษตรของเขาได้อีกด้วยครับ
ตอนนี้ไอ้นี่ก็พืชคือแมลงมันโตผมเอานั่นแหละครบ ปิดเรือมั่งหรอกค้ายโปร อันนี้คือในพื้นที่นี้ก็1ไร่กับ3งานครับผม ก็รู้สึกแปลงนี้จะแบ่งเป็น หมวดหมู่แบ่งเป็นโซนว่าโซนไหนคือไม้ผลโซนไหนคือพืชผักสวนครัวแล้วก็เป็นแตงข้าวโพดจะแบ่งเป็นหมวดเป็นหมู่ เหมือนกับด้านนู้นจะเป็นผสมผสานปนกันหมดพอเวลา ไอ้พืชอายุยาวอย่างเช่นมะพร้าวน้ำหอมทุเรียนผมโตไอ้พืชอายุสั้นผมก็ไม่ได้รับผลผมก็เลยต้องมาทำเป็นในแปลงที่3คือแบ่งให้เป็นสัดส่วนตอนนี้คือเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้คือเขาเข้ามาอบรมเข้ามาศึกษาดูงานเกี่ยวกับเกษตรผสมผสานและก็ตอนนี้ก็จะเป็นตั้งศูนย์สจชคือศูนย์กำจัดศัตรูพืชด้วยส่วนมากก็คือของกศน เกษตรอำเภอต่างๆเข้ามาแล้วก็ชาวบ้านที่เข้ามาดูแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เข้ามาอบรมขอคำปรึกษา เรื่องโรคพืชบางทีเพราะผมเป็นศูนย์สจชกำจัดโรคพืชผมมีบิวเบเรียมีไตรโคเดอร์มา ผมบอกเอาไปใช้ เพื่อกำจัดเชื้อราเพื่ออะไรคือสามารถคือเชื่อมเครือข่ายได้ โดยที่ว่าเขาให้มาเป็นค่าตอบแทนแต่ผมไม่เอาผมถือว่าเกื้อกูลกันดีกว่า
ปลูกผักไว้กินเองนี่ประมาณ 80% เขาจะปลูกผักกันเยอะในจุดนี้ที่ของจุดกะทาวุฒินี่แหละส่วนใหญ่แล้ว ชาวบ้านมักจะถ้าเจอปัญหายกตัวอย่างเช่นเพลี้ยเช่นอะไรเขาจะ มาปรึกษานะครับก็มาปรึกษาของกทาวุฒินี่แหละ กทาวุฒิแกเป็นคนที่ว่า
ก็มี ที่ของทุเรียนก็มันจะมีพวก
คือแกทำฮานเนี่ย
ปีหนึ่งได้ผลผลิตครั้งหนึ่ง
แก พอดีแกจบมาจากเกษตร
รายได้เสริม
แล้วก็ในเรื่องการทำงานของแกเนี่ยคือแก ส่วนใหญ่แกจะเน้นนะครับแกจะเน้นแบบ
ก็จะเป็น สำคัญในการปลูกพืช
อินทรีย์มากกว่านะครับ
ถ้าเราไม่ได้ใช้สารเคมี
ก็ไปเป็นวิทยากรบางทีผมก็ ประชุม
ก็คือต้องมีรายได้แล้วก็
ในหมู่บ้าน บางทีก็เชิญแกไปบางทีชาวบ้านก็อยากจะถามว่า พืชยกตัวอย่างเช่นมะพร้าวทำไมใบมันเหี่ยวทำไมใบมันเหมือนไอ้นี่แก ก็แนะนำไป แล้วก็เรื่องเกษตรอินทรีย์ตอนนี้ก็มีปุ๋ยเยอะที่หอประชุมบ้านผมนะคือ แกไปทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักก็ว่าตั้งไว้ที่หมู่บ้านของผมคือถ้าใครจะปลูกผักอะไรก็สามารถไปเอาฟรีได้
เวลาเขาทำพวกเชื้อราหรือว่าพวกที่ว่าเป็นสารกำจัดศัตรูพืชนะคะ เขาก็ ช่วยแนะนำแล้วก็ คือให้ชาวบ้านมาร่วมทำด้วยแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันแล้วก็ให้ชาวบ้าน เอาไปเพื่อที่จะสาธิตในครัวเรือนนะคะพอดีที่บ้านก็มีพวกพริกพวกมะเขืออะไรแบบนี้ คือเมื่อก่อนคือไม่มีความรู้แบบนี้เลยแล้วก็พอได้มาเรียนรู้ตรงนี้โอเคเราก็ไม่ต้องไปหาพวกเคมีอะไรมาใช้ค่ะใช่เป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนนะคะ
คุณผู้ชมครับที่ผ่านมาคุณคทาวุฒิในฐานะเกษตรกรต้นแบบผสมผสานดีเด่นของอำเภอแม่ลานปี 2564 ได้มีการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมโดยเปิดเป็นสถานที่ศึกษาดูงานในการถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรและเป็นที่ปรึกษาทั้งในด้านการทำสารไล่แมลงศัตรูพืช
ใช้พึ่งไม้ช่วยสมเกสรด้วยจริงได้เรา
การจัดสรรพื้นที่ให้กับคนในชุมชนได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองนอกจากนี้ยังเป็นคนกลางในการสร้างเครือข่ายเกษตรกรด้วยกันแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในการใช้เทคโนโลยีการผลิตพืชที่มีความเกื้อหนุนกันที่เกษตรกรแต่ละคนนั้นได้มีการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงลองผิดลองถูกจนประสบผลสำเร็จครับ
แล้วก็มีมะพร้าวมีหมากแล้วก็ด้านนู้นจะเป็นมีเงาะมีส้มโอแล้วฝรั่งกิมจูแล้วก็ ผักเลี้ยงที่เป็นปลูกพืชแซมระหว่างต้นมะพร้าว คือสามารถปลูกแบบอิงอาศัยกันได้เพราะว่าผักเลี้ยงมันชอบอยู่ใต้ร่มเงา
จุดเริ่มต้นก็คือต้องใจรัก ใจรักแล้วต้องขยัน บางทีไปดูคนอื่นที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ใช่แค่นั่งดูเขาลงมือทำนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณแค่วาดฝันในวิมานแต่คุณไม่ได้ลงมือทำเนี่ยความสำเร็จของคุณก็จะไม่เกิดขึ้น ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะซึ่งจากที่ว่าเมื่อก่อนที่พี่วุฒิไม่กล้าแสดงออกก็คือทำเป็นแต่ไม่กล้าแสดงออก พูดก็ พูดไม่เป็นนะคะพอออกไปเปิดโลกไปดูเรื่องศึกษาดูงานต่างๆแล้วกลับมาพัฒนาสวนแล้วก็จากประสบการณ์ที่การทำการดูงานนะคะก็สามารถจะเป็นวิทยากรถ่ายทอดวิชาการต่างๆคือ ให้กับเกษตรกรได้นะคะซึ่ง วิชาการต่างๆเนี่ยคือพี่วุฒิเนี่ยสามารถพูดได้ชัดเจนเนื่องจากว่า ใช้ประสบการณ์จริงในการ ถ่ายทอดให้เกษตรกรนะคะ
มันมีแล้วมันมีมังเริ่มลบมาแล้วพออยู่ในนั้นมันก็จะลบมาแต่ว่าใบสวยแล้วนี่ แต่นอกมันยั่งอะไรมามีมังเลยผมก็มันสักพัก
คือเราพอมีพอกินแล้วก็เหลือเราก็ขายแล้วแบบเหมือนกับว่า มีเพื่อนบ้านอะไรมาดู ที่เราทำนะคะแล้วก็เรามีแล้วก็แจกจ่ายไป ให้กับเพื่อนบ้านได้แบ่งปันอะไรแบบนั้นนะคะ ต้องขอบคุณสำนักงานเกษตรแม่ลานแล้วก็ขอบคุณ นิตยาที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริมแล้วก็ เข้ามาเยี่ยมแปลงอยู่บ่อยๆค่ะ
อะไรพี่ว่าแต่โดมันมีต้นนู้นเลี้ยงด้วย อีกอย่างหนึ่ง คือภูมิใจเป็นอย่างมากเลยครับผมว่าผม จากคนที่ไม่เคยปลูกต้นไม้จากคนที่ไม่เคยทำอะไรคือพ่อแม่ทำให้ตลอดพอมาทำเองก็แรกๆก็ท้อกับคือมันเหนื่อยเพราะถ้าอาชีพเกษตรถ้าไม่รักจริงจะเหนื่อยจะไม่สู้แต่ผมผ่านมาจุดนี้ได้ผมภูมิใจเป็นอย่างมากเลยครับผม นี่ก็คือเป็นแปลงผสมผสานที่ต่อยอดมาจากอีก2แปลง ด้านหน้าด้านข้างครับผม
คุณผู้ชมคะเราจะเห็นได้ว่าการทำการเกษตรแบบอัจฉริยะนั้นไม่จำเป็นที่ต้องใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่จะต้องมีการลงทุนอย่างมากมายค่ะเพราะการทำการเกษตรแบบผสมผสานนั้นเพียงอาศัยวิถีการทางธรรมชาติโดยการเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชให้มีการเกื้อกูลกันและเพียงเท่านี้นั่นเองค่ะเกษตรกรในพื้นที่ก็สามารถที่จะทำการเกษตรแบบผสมผสานได้อย่างสำเร็จโดยปราศจากพ่อค้าคนกลางค่ะและนอกจากนี้นะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเป็นการสร้างแหล่งเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในชุมชนให้คนในชุมชนนั้นสามารถเข้ามาเรียนรู้ดูองค์ความรู้ทางด้านการเกษตรและเกษตรกรในพื้นที่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันเป็นการสร้างเครือข่ายเกษตรกรที่เข้มแข็งค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวดีๆของรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขของเราในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะในทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 25 นาทีค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข